ฮัลโหล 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 มี เหรอมีอะไรเหรอ เออ ขณะนี้คนกำลังมีพัสดุตกค้าง โอ้ย ฮัลโหลคุณชื่อมือเพชรมีเพชรดาใช่ไหมครับ คุณมีพัสดุตกค้างนะครับ มีพัสดุตกค้าง ผมทำไงครับผมต้องทำยังไงครับ โอ้ยก็ไม่ยากเลยคุณก็แค่ โอนน้ำม่วงมาให้ผมโอนตังค์มาให้ผมพอละ เอาละ โอนมะม่วง ได้เลยเดี๋ยวส่งไปให้ เออ หลักมาสำเร็จ ได้เลย โอ้ได้มะม่วงลูกใหญ่มากิน เสร็จโจร ขอบใจได้เด้อ โอ้ไอ้โจรป่า อยู่ดีๆก็อยากกินมะม่วง เอ๊ะ โอนเข้าไปได้ยังไงเนี่ย ในโทรศัพท์ ไอ้รุ่นไหนวะเนี่ย โอนก็โทรศัพท์ก็ได้ด้วย ไปดีกว่า เอาโทรศัพท์ไปด้วย ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามขอบคุณนะครับที่เข้ามาดู บ๊ายบาย